สวัสดีค่ะ พบกับรายการสมุนไพรไทยกับดิฉันวราพรพลเยี่ยมนะคะ วันนี้ในช่วงแรกของรายการเรานะคะ ดิฉันจะขอนำท่านผู้ชมไปชมประวัติความเป็นมาและความสำคัญของสมุนไพรค่ะ
ก่อนที่มนุษย์เราจะมียารักษาโรคแผนปัจจุบัน เมื่อในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นั้น บรรพบุรุษของเรามีเพียงพืชผักสมุนไพรที่หาได้รอบตัวเท่านั้นที่จะนำมาบรรเทาหรือรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยดูได้จากตำราอายุรเวทของอินเดียที่ใช้สมุนไพรประกอบการฝึกหายใจ ฝึกสมาธิ และโยคะ ซึ่งมีมากว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว รวมทั้งการแพทย์แผนโบราณของจีน ซึ่งเริ่มมีมาตั้งแต่ สองพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล ส่วนทางฝั่งตะวันตกนั้นก็เริ่มใช้สมุนไพรกันมาตั้งแต่เมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยชาวสุเมเรียน ก่อนจะมาถึงวิธีของชาวอียิปต์ ยิว กรีก และโรมัน ถึงแม้ว่าการใช้สมุนไพรจะเคยเสื่อมความนิยมไปบ้างเมื่อมียาสังเคราะห์เกิดขึ้น แต่ในปัจจุบันนี้เราเริ่มเห็นถึงผลข้างเคียงของยาแผนปัจจุบันแล้วว่ามีมากมายเพียงใด เราจึงหันกลับมาสู่วิถีธรรมชาติกันใหม่ และสมุนไพรก็เริ่มกลับมามีบทบาทอีกครั้ง สมุนไพรที่เรานำมาใช้เป็นยารักษาโรคนั้น เรานำมาทำได้หลายวิธี ทั้งกินใบสดหรือแห้ง ดอก หัว หน่อ ราก โดยอาจจะทำบรรจุลงในแคปซูล ชงเป็นชา ทำยาดอง ผสมในน้ำเชื่อม หรือใช้ภายนอก เช่น ดม หรือทา โดยสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย ยาหม่อง สมุนไพรไทยนี้มีค่ามาก พระเจ้าอยู่หัวทรงฝากให้รักษา แต่ปู่ย่าตายายใช้กันมา ควรลูกหลานรู้รักษาใช้สืบไป เป็นเอกลักษณ์ของชาติควรศึกษา วิจัยยาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมัย รู้ประโยชน์รู้คุณโทษสมุนไพร เพื่อคนไทยอยู่รอดตลอดกาล